สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สองร้อยสี่สิบเอ็ด กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สี่นะคะคุณท่านเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ รายการที่ห้านะคะ พระราชสังวรพิมลนะคะ ชุดหลวงปู่โตค่ะ หรือจะเป็นรายการที่แปด รายการที่เก้า รายการที่สิบนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อน เป็นคนแรกนะคะ หรือแอดไลน์ทักเข้ามาก่อนนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูปิดการขายให้นะคะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดจองทันองค์ไหนปิดทันองค์ไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนของท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ วัดสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นรุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดนั่นเองค่ะคุณท่าน เนื้ออัลปาก้านะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยค่ะคุณท่าน อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ มาชมหน้าเหรียญกันชัดๆนะคะ คุณท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะ หนูลงกล้องสดให้ชมกันเลยนะคะ ให้เห็นหน้าเหรียญเส้นคมๆกันค่ะคุณท่าน ไม่ควรพลาดเลยนะคะ องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมน้องท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ คุณท่านสังเกตนะคะ เห็นรอยจานกันไหมคะ ดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ รอยจานค่ะ เป็นจานมือนะคะ ชัดๆบนเหรียญนะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะ คุณท่านดูใบหน้านะคะ ท่านคมชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ท่านใดยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะ รีบเก็บสะสมกันได้เลยนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ คุณท่านดูลายเส้นนะคะ หน้าท่านเต็มคมชัดเลยนะคะเหรียญนี้นะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะเหรียญพ่อคูณนะคะ ปิดให้ทันกันค่ะท่านไม่ควรพลาดนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สองค่ะท่าน รายการที่สองรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะเป็นองค์ลงรักปิดทองหลังแบบนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบของท่าน องค์ลงรักนะคะ สีทองเป็นคราบทองผิวเดิมเลยนะท่าน รายการนี้นะคะปิดตาพ่อแก้วขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้หลังแบบนะท่านเป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะท่านใดสนใจรายการไหนนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ค่ะท่านเลี่ยมกรอบนะคะองค์ลงรักปิดทองค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นเหรียญยันดวงนะคะหลวงปู่ดูวัดสแกจังหวัดอยุธยาปีสองห้าสองหกของท่านวันนี้ได้แบ่งปันเพิ่มมาอีกหนึ่งเหรียญนะคะเป็นเนื้อเปียกทองนะท่านท่านใดนะคะอยากเช่าบูชาเก็บไว้นะคะศึกษานะคะหรือสะสมนะคะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะเหรียญยันดวงนะคะเนื้อเปียกทองค่ะรายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เหรียญหลวงปู่ดูนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันกันนะคะ หน้าตาท่านคมชัดนะคะดวงตานะท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะพระพรหมปัญโยนะคะหรือหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญยันดวงนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สวยงดงามมากเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่รายการนี้นะคะท่าน ขออภัยด้วยนะคะเป็นเหรียญเศรษฐีนะคะหลวงปู่ดูพระพรหมปัญโยนะคะวัดสแกค่ะตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะปีสองห้าสามหนึ่งนะท่านเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญเศรษฐีนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะรายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านห้าร้อยบาทนะคะเหรียญดวงเศรษฐีนะคะเหรียญกลมเนื้อเปียกทองนะท่านปีสองห้าสามหนึ่งนะคะได้รับพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ พระพรหมปัญโยนะคะเหรียญดวงเศรษฐีของท่าน เหรียญสวยนะคะสภาพผิวพระเก่าเดิมเลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดไว้ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ ข้างหลังนะคะเป็นยันอักขระท่านนะคะชัดเจนค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นที่ระลึกนะคะพระราชสังวรพิมลนะคะหรือหลวงปู่โต๊ะค่ะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะชุดกรรมการนะคะ ทั้งหมดนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านใดสนใจนะคะวันนี้ขอแบ่งปันให้ในราคาพิเศษค่ะ สิ้นเดือนกันแล้วนะคุณท่านสิ้นเดือนตุอาขออภัยด้วยนะคะสิ้นเดือนกันยายนกันแล้วนะคะวันนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะชุดนี้นะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต้อนรับนะคะส่งท้ายนะท่านส่งท้ายเดือนกันยายนนะคะ องค์นี้ขอเปิดแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะที่สนใจศรัทธานะคะเก็บเหรียญหลวงปู่โต๊ะกันนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะคะ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะแต่ในกล้องนะคะหนูก็จะถ่ายจากกล้องสดให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ เหรียญแรกนะคะท่านเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะหลังยันตรีนะคะ องค์ที่สองนะคะจะเป็นหลังเยือนอินเดียค่ะแล้วก็องค์ที่สามนะคะ หลังยันตรีนะคะปีสองห้าหนึ่งหกนะคะท่านเหรียญพัดยศนะคะ ชุดนี้นะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะส่งท้ายเดือนนะคะท่าน ท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่หกของท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ได้มาพร้อมกล่องนะคะหน้ากล่องท่านอักขระชัดเจนค่ะ เป็นปีพศสองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามนะคะท่าน ใต้ฐานนะคะฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะ ปิดตายันดวงเล็กนะคะ มวลสารดั้งเดิมเลยนะคะท่านสภาพองค์พระสวยสมบูรณ์นะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ยันดวงเล็กนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เจ็ดของท่าน รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่หมุนนะคะ อายุหนึ่งร้อยหกปีค่ะ วัดบ้านจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษปีสองห้าสี่สามค่ะท่าน อายุหนึ่งร้อยหกปีนะคะเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้นะคะส่งท้ายเดือนนะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ เหรียญปู่หมุนนะคะ ต่อโค้ดนะคะ กรรมการนะท่าน ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ ปีสองห้าสี่สามนะคะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ส่งท้ายเดือนกันเลยนะคะ สนใจองค์ไหนรีบโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะคุณท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ จะส่งฟรีครบทุกบ้านเลยค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะคุณท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เป็นเหรียญกลมใหญ่นะคะของหลวงปู่หมุนนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขสามศูนย์นะคะท่าน หนูดูไม่ชัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะสามศูนย์ศูนย์นะคะท่านหมายเลขสามศูนย์ศูนย์นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญกลมใหญ่นะคะ เลี่ยมกรอบของท่านเป็นเลี่ยมใสเก็บผิวนะคะ กันน้ำค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันค่ะท่าน ไม่ควรพลาดนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบนะคะท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ มวลสารดั้งเดิมนะคะท่านองค์พระนะคะ เป็นเนื้อสีทองนะคะ เนื้อเปียกทองนะคะท่านมวลสารดั้งเดิมจะเห็นว่ามีเป็นตุ่มเล็กๆตรงนี้นะคะ อันนี้หนูไม่ทราบนะคะว่าเรียกกันว่าอะไรนะคะท่าน รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวันนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งท้ายสิ้นเดือนกันนะคะ คุณท่านดูด้านหลังนะคะ จะมีรอยจานนะคะ รอยจานหลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกรอบค่ะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ องค์นี้หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พระครูวิริยกิตินะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ เป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตะนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ หลังยันตรีนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะแผ่เมตตาปลูกเสก ห้าไตรมาส สองห้าหนึ่งแปดถึงสองห้าสองสอง วัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะคุณท่าน กล่องเดิมเลยนะคะ ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ องค์นี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน ส่งท้ายสิ้นเดือนกันนะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา แล้วก็กดติดตามช่องปัญญากันไว้แล้วนะคะ ให้ราคาพิเศษเลยนะคะ สิ้นเดือนกันแล้วนะคะคุณท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสอง รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตวัดสัตหีบนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ เหรียญพ่ออีวัดสัตหีบนะคะคุณท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะ เลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาถักเชือกเก่านะคะ ของหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะคะท่าน เป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะ แบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นถักเชือกเดิมนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะท่านวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ องค์นี้นะคะท่านเลี่ยมกรอบสวยงดงามนะคะ ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะคุณท่านส่งท้ายเดือนกัน กันยายนนะคะ นี่ค่ะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะคุณท่าน ปิดให้ทันกันนะคะเหรียญพ่อคูณนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะเลี่ยมกรอบให้เลยนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพ่อคูณเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นพ่อคูณปีหนึ่งสองนะคะท่านวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สภาพผิวพระนะคะเก่าเดิมนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะเลี่ยมกรอบนะคะท่านตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะองค์นี้แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นเลยค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะปีสองห้าหนึ่งสองนะคะวัด แจ้งนอกในเมืองนครราชสีมานะคะเลี่ยมกรอบค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะหลวงพ่อคูณค่ะท่านแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่หกร้อยบาทค่ะท่านใดยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะท่านปีหนึ่งเก้าค่ะมาพิจารณาลายเส้นกันได้ค่ะท่าน ดูให้ชอบให้ถูกใจนะคะคุณท่านดูรอยจานนะคะ ดูให้ชอบให้ถูกใจก่อนปิดนะคะคุณท่านเหรียญพ่อคูณนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะคะปิดตารุ่น เมตตามหานิยมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะปีสองห้าสามหกค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะท่านปิดตาพ่อคูณหากันยากนะคะองค์นี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะท่านปิดให้ทันกันเลยนะคะ ปิดตาพ่อคูณนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคจังหวัดนครราชสีมานะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะท่าน ที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำนะคะ เนื้อเปียกทองนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน เหรียญพ่อพรหมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เหรียญสวยของท่านหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ เนื้อเปียกทองได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่าน สวยงดงามค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ วัดช่องแคนะคะ หกร้อยบาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นที่สองเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์ค่ะท่าน องค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบนะคะท่าน ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะท่าน เห็นองค์พระนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งสวยนะท่าน เห็นองค์พระรายละเอียดท่านชัดเจนค่ะ เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งของท่าน ปิดตาหลวงปู่โตนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ คุณท่านดูเนื้อปิ้นนะคะ หลังยันดวงค่ะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบค่ะ ด้านหลังเป็นหลังลงยานะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะท่าน พระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะท่านใบหน้าท่านนะคะ ยังคมชัดนะคะ เหรียญสภาพผิวพระเก่าเดิมค่ะท่าน เลี่ยมกรอบนะคะ องค์นี้หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะท่านหลังยันตรีนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแดงเนื้อผงนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านรายการนี้นะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมนะคะเป็นเลี่ยมใสกันน้ำนะคะ ท่านใดสนใจวันนี้แบ่งปันเลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลังหนังสือนะคะส่งท้ายเดือนกันนะคะ อี พี นี้นะคะ แบ่งปันให้กับคนท่านที่อยู่รับชมช่องปัญญากันจนท้ายคลิปวิดีโอแล้วนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านสี่ร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เหรียญสภาพผิวพระเก่าเดิมเลยนะคะหลวงพ่อทวดค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะคะ องค์นี้นะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ องค์นี้นะคะท่านหนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ เลี่ยมกรอบเก่านะคะท่าน องค์นี้หนูขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน องค์นี้นะคะท่านใดสนใจนะคะท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะ หากกล้องเบอร์อย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะคะวัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้วนะคะพศสองห้าสี่สามนะคะท่านหลวงปู่หมุนนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนะคะได้มาพร้อมกล่องนะคะยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะส่งท้ายเดือนกันค่ะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เนี่ยค่ะหน้ากากทองนะคะเหรียญปู่หมุนเหรียญมังกรคู่นะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะหลวงปู่หมุนนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ ท่านใดมีไลน์แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะคุณท่าน หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ ฝากคุณท่านกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้เลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะคุณท่าน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ